สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ทันตแพทย์ดอกเตอร์บวรคลองน้อยนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัด All on โฟร์ หรือ ห้า หรือ หก เนี่ยมันแตกต่างจากการฝังรากเทียมธรรมดา มันเชื่อมนะครับรากเทียมเพียงแค่ สี่ ห้า หก ตัวเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับ ด้วยลักษณะของตัวเชื่อมที่สามารถใส่ฟันเป็นชิ้นเดียวกัน ดังนั้นมันจึงไม่ต้องการจำนวนรากเทียมที่เยอะใช้เพียง สี่ถึงห้า หก ตัวก็เพียงพอสำหรับรองรับฟัน สิบสอง ซี่ได้ โดยใช้ไอตัวเชื่อมพิเศษหรือที่เรียกว่า Multi Unit Abutment ก็อาจจะเหมาะกับคนที่มีเวลาจำกัดนะครับ ไม่สามารถที่จะมาทำการรักษาได้หลาย ๆ ครั้ง ท่านอาจจะเป็นคนหนึ่งก็ได้ที่อ่ะมีเวลาจำกัด ไม่สามารถมาต่อเนื่องได้ยาวนาน หรือไม่อยากที่จะมีช่วงที่เฮ้ยไม่มีฟันอะหรือต้องใส่เป็นฟันถอดได้นู่นนี่นั่น All on เนี่ยคือสามารถที่จะ bypass step ของการใส่ฟันปลอมชั่วคราวไปได้เลย เพราะเขาคือตัวจริง หลักการทำงานของ All on โฟร์ ง่ายๆครับ คือการใช้รากเทียมจำนวนน้อยนะครับ แล้วเชื่อมกันด้วย Multi Unit Abutment หรือตัว Connector เนี่ยแหละครับ เชื่อมรากเทียมทั้ง สี่ ตัวกับตัวฟันปลอมที่ทำออกมา เป็นชิ้นเดียวกันเลยครับ ซึ่งตรงนี้มันจึงเป็นความแตกต่างของ All on โฟร์ เพราะ All on โฟร์ นั้นเป็นการทำงานร่วมกันของรากเทียม สี่ ตัว นอกจากข้อดีในเรื่องของจำนวนรากเทียมที่น้อยแล้วเนี่ยจำนวนเวลาก็สั้น ไม่จำเป็นต้องทำหลาย step หลายขั้นตอน All on โฟร์ นั้นเนี่ยสามารถปรับตำแหน่งได้ ไม่เหมือนกับการฝังรากเทียมในวิธีปกติที่ตำแหน่งของมันเนี่ยมันฟิตอยู่หรือมัน fix อยู่กับตำแหน่งของฟันหรืออะไรต่างๆ ในขณะที่ All on นั้นสามารถเลือกหลบตำแหน่งที่กระดูกมันบาง กระดูกมันเตี้ยหรือมีปัญหาได้ อันนี้คือข้อดีมากๆของ All on ถ้าจะฝังรากเทียมใน concept ปกติถามว่าทำได้ไหมคำตอบคือได้ อาจจำเป็นต้องปลูกกระดูกช่วยบ้าง แต่ก็มักจะไม่เยอะ สิ่งที่เป็น trick ของเขาอีกอันหนึ่งคือเขาสามารถที่จะเอียงก็ได้ แล้วใช้ไอ้ตัวต่อหรือ multi unit abutment ที่มีการปรับมุมได้เลือกมุมได้นะครับ มันจึงมาอุดช่องโหว่หลาย ๆ อย่างของการฝังรากเทียมในรูปแบบปกติครับ สรุปคร่าวๆก็คือ หนึ่ง คือยุ่งยากน้อยกว่า ถ้าเทียบกับการฝังรากเทียมปกตินะครับ อันที่สองคือใช้กระดูกน้อยกว่า หรือสามารถปรับตำแหน่งได้ปรับทิศทางได้พอสมควรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเบาหวานนะครับไม่ว่าจะเป็นอออนหรือการฝังรากเทียมธรรมดาถ้าควบคุมได้ดีก็ทำได้ทั้งคู่ครับ เพราะฉะนั้นท่านที่ยังเอ๊ะคิดว่าใช่หรือเปล่าเนี่ยก็ลองมาตรวจมาวางแผนการรักษาร่วมกันก็ได้ครับที่ BIDC เรานี่แหละไม่ว่าจะเป็นอออนหรือการฝังรากเทียมหรืออะไรก็ตามในเทคนิคอื่นๆนั้นเนี่ยให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็ตอบโจทย์ ที่เหมาะสมกับตัวท่านได้